ก็สวัสดีสวีดัสนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาโตกาโตเกมเมอร์นะทุกคน วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดู บ้านหลังใหม่ใน map Livetopia นะทุกคน นี่นะคะทุกคน มาดูกันเลย นี่นะคะทุกคน ตัวบ้านนั้นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขอเวลาแคปปกแป๊บนะทุกคน แป๊บ ไม่อยากให้มันเห็นหลังบ้าน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องขอเอาตัวกลับมาแป๊บนะ เอานะคะโอเค พอเราเดินเข้ามาในบ้านนะทุกคนทุกคนจะเห็นเป็นปุ่มนี้นะคะ ที่ใน map Livetopia เขาเพิ่มมาให้มันก็คือเป็นคล้ายๆแบบเป็นวอลเปเปอร์นะทุกคนนี่ มันก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ อยากได้สีอันนี้ก็คือการขยายวอลเปเปอร์ นี่ ให้ทั้งมือถือแล้วก็คอมเลย แล้วเราเอากลางๆด้วยใช่โอเคแล้วมาเริ่มรีวิวบ้านกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวมีเตาแก๊ส ซิงค์ล้างมือ เครื่องปั่น น้ำผลไม้ทั้งหลาย ตู้เย็น ตู้เก็บของไม่ใช่ตู้เย็นนะ ก็ไม่แน่ใจ นี่ก็จะมีเป็นโต๊ะกินข้าว ตู้เก็บของเหมือนกัน แล้วก็ พอเดินออกมาตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นโรงจอดรถ นะคะทุกคน อันนี้ค่ะก็จะมีเป็นชั้นวางหนังสือกรอบรูปอะไรประมาณนี้เนาะพอเดินเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ประตูนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นห้องนอน อันนี้ก็จะมีเป็นลิฟต์นะคะทุกคน ชั้นสอง ตรงห้องโถงชั้นสองก็จะมีเป็นเปียโนด้วย คืออะไรเหรอ แล้วเรามานั่งตุ๊กตา ก็จะเป็นเปียโน คนนั่งฟังคนเล่นเปียโน ก็เหมือนเป็นแบบโซฟาเอาไว้นั่งเล่นเฉยๆนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะมีเป็นห้องน้ำอีกแล้ว แล้วก็ห้องนี้คือห้องนอนนะทุกคน มีเต็นท์ด้วยสวยมาก อันนี้ห้องน้ำรีวิวไปแล้ว บ๊ายบายเดี๋ยวเราขึ้นต่อเลย อ้าว หมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันดีกว่า ก็สำหรับใครที่อยากมาเล่นแมปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ด้านบนหรือไม่งั้นก็มาตรงนี้แหละ Livetopia นะ ทุกคนไม่ต้องพิมพ์ว่าอัปเกรดข้างล่างก็ได้นะ ให้ทุกคนพิมพ์ไปเลยว่า Livetopia เฉยๆนะ แล้วเราจะลองค้นหาให้ดูนะ ทุกคนก็ตามนี้นะ ทุกคนไม่ต้องพิมพ์คำว่าอัปเกรดข้างล่างก็ได้ทุกคนพิมพ์ Livetopia ตรงนี้ก็พองั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องการ์ตูนโตเกมเมอร์ด้วยนะบ๊ายบายครับผม